กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้เด้อพี่น้องครับ รายการคุยและข่าวทางช่องตามติด ชีวิตอีสานโดยกับผมทิดแดงคนไทยเป็นผู้ดำเนินรายการนำเอาข้อมูลแนวทางเรื่องราวข่าวคราวที่น่าสนใจ หลายสำนัก หลายอาจารย์ หลายแหล่งข้อมูลนะครับ ที่เพิ่นเอื้อเฟื้อแบ่งปันมาเนาะ ทั้งทิดแดงนี่ก็เอามาฝากตอนเว้าสู่กันฟัง แลกเปลี่ยนมุมมองความคิดเห็นซึ่งกันและกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับพบกันรอบนี้เป็นไลฟ์สดเด้อพี่น้องเด้อสดๆพี่น้องผม ขณะนี้เวลา 17:13 น.ของวันที่ 4 ตุลาคม 2568 เนาะ นะครับพี่น้องเบิ่งเวลาอื่นนี่แสดงว่าพี่น้องเบิ่งแห่งเด้อ เอา กะไลฟ์สดยามนี้พี่น้องยามแลงนี่แหละนะครับหลายผู้หลายคนก็ว่าโอ้ยามกำลังยากที่แดงเอ้ยยามกำลังวนแรงวนง่ายเด้อเพิ่นว่า กับลองไล่เป็น ทุกๆช่วงลองเบิ่งเนาะเทื่อว่าพี่น้องผู้เพิ่นว่างยามนี้เพิ่นก็สิได้ เข้ามาอยู่เป็นหมู่กันยามจังซี่ล่ะนะครับไลฟ์สดนะครับหลายผู้หลายคนนี่ก็ แนวเวียก ว่างบ่ตรงกันเนาะพี่น้องเนาะ สิพาพี่น้องมาตามต่อนะครับข้อมูลแนวทางหลายสำนักหลายอาจารย์เด้อนะครับเพิ่นมาเพิ่นเข้าในงวดที่ผ่านมา งวดนี้เพิ่นแบ่งปันมาแล้วพี่น้อง นะครับโดยเฉพาะนี่แล้วนะครับหลวงปู่บุญมีเพิ่นปล่อยต่องวดแบ่งปันต่องวดมาและเด้อ งวดที่ผ่านมาเพิ่นแตก3ตัวตรงๆเด้พี่น้องครับ978พี่น้องผม นะครับบ่ควรสิพลาดด้วยเหตุผลประการทั้งปวงเด้อพี่น้อง ก็ต้องกราบขอบพระคุณหลวงปู่หลายๆนะครับเอื้อเฟื้อแบ่งปันให้พี่น้อง ญาติโยม FC นะครับได้เบิ่งได้ชมตั้งแต่ต้นงวดเนาะนะครับ ของอาจารย์ประเสริฐนี่กับ2งวดต่อเนื่องแล้วนะครับงวดล่าสุดนี่ก็8778เพิ่นมาเพิ่นเข้าอาจารย์ประเสริฐเนาะ นะครับอาจารย์วิไลพี่น้องครับ แนวทางของพ่อเกษตรวิสัยนะครับแนวทางของอาจารย์แอด 3K นะครับอาจารย์วันท่าน้ำพร้อมนะครับในไลฟ์สดนี้ก็ได้เนาะ เป็นการทำนายตัวเลขนะครับทายตัวเลขการออกรางวัล ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้น เพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ได้หยังกินแลงนี่เนาะพี่น้องครับผู้กำลังเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอยู่ทางเฮือนครัวก็ได้เนาะ อ้าวผู้ใดเนาะทักทายมาก่อนหมู่นะครับพี่น้องอยู่นำกันตอนนี้61ท่านโอ้ผู้บ่าวสาวเมืองอุบลสวัสดีครับอาจารย์ครับ ฟังแม่น้ำมูลท่วมว่าซั่นโอ้ครับผมท่วมแล้วเพิ่นว่าการค้าขายดีคักว่าซั่น ครับผมนะครับ ประชาสัมพันธ์ดีเด่นจากอุบลราชธานีเนาะ สวัสดีครับคุณพ่อประทีปยศมากนะครับดีใจเพิ่นว่าโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ สวัสดีคุณแย้มจรัสแสงสวัสดีค่ะมาท่านอยู่ว่าซั่นขอบพระคุณครับผม ทิดแดงเล่าเขาดีดีว่าซั่นครับผมเอา กับทะลุนต่อ วันจันทร์เนาะนะครับสำหรับเพื่อนบ้านก็ได้ เลข4884ออกยากมากเพิ่นว่า นะครับสำหรับ ผู้บ่าวสาวเมืองอุบลนะครับสวัสดีครับดีโมบาย นะครับสบายดีเนาะอ้ายสบายดีครับพี่น้องเฮาจากทาง ภาคเหนือนะครับจาก พะเยาเนาะนะครับ ดูทุกคลิปที่แดงสันขอบพระคุณครับเอาพี่น้องอยู่นำกันตอนนี้67ท่าน เรามาเริ่มต้นกันที่ข้อมูลแนวทางของอาจารย์ประเสริฐเนาะพี่น้องเนาะนะครับอาจารย์ประเสริฐเพิ่นแบ่งปันมานะครับอันนี้เป็นสถิติของเพิ่นเด้อนะครับ2งวดที่ผ่านมา1ตุลานี่ก็8778นะครับ16กันยายนนี่ก็6446ข้อมูลแนวทางของอาจารย์ประเสริฐ เดี๋ยวมาเบิ่งงวดนี้กันพี่น้อง16ตุลาคม2568พี่น้องครับอาจารย์ประเสริฐเพิ่นแบ่งปันมาจังสี่เด้อ01 02 07 09 27 29และ97พี่น้องครับ01 02 07 09 27 29และก็97นะครับอาจารย์ประเสริฐเนาะสองงวดที่ผ่านมาเพิ่นมาเพิ่นเข่าพี่น้องครับ แล้วก็ ถัดมานะครับเป็นข้อมูลแนวทางของอาจารย์วิไลพี่น้องผม นะครับ อาจารย์วิไลเพิ่นแบ่งปันมา2ใบนะครับเป็น เลข2ตัวนะครับ4จุดพี่น้อง27 47 23และ34นะครับ27 47 23เลยก็34เด้อนะครับอาจารย์ วิไลนะครับอันนี้2ตัวเพิ่น แล้วก็ถัดมานี่เป็น3ตัวเพิ่นพี่น้องครับ อาจารย์วิไลนี่กับเผลอบ่ได้เด้อนี่ก็ได้เนาะกันเผลอนี่ แตกโหลด3ตัวซิเด้3ตัวนี่ก็4หางคือกันพี่น้องอาจารย์วิไลนะครับ352 196 006 905นะครับพี่น้องครับ352 196 006กับ905 16ตุลาคม68นะครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์วิไล นะครับ 3ตัวนี่ก็4จุดนะครับ2ตัวนี่ก็4จุดเด้อพี่น้องเด้อ มืออื่นมือฮื้อเป็นเนี่ยก็สิแม่นเนาะเทศกาลออกพรรษาพี่น้องครับ หลายหม่องหลายบอนนี่ก็โอ้นะครับจัดงานยิ่งใหญ่เด้เนาะนะครับ การ แข่งขันโคมลมโคมไฟช่วงนี้ก็ดีแน่แต่ว่า อากาศยังบ่ทันได้แห้งปานใดพี่น้องนะครับเขาก็บ่ทันได้ซ้ำว่าสิสอดปานใดนอกจากว่า ผู้สิเกี่ยวขอดอเนาะนะครับแต่ว่าแถวมหาสารคามนี่รู้สึกว่าสิบ่ทันพอเกี่ยวดอก คันสิเกี่ยวกันน่าจะเป็นทางพุ่นละทางอุบลทางพุ่นเนาะ นะครับขอดอเขาเจ้า ถัดมานะครับพี่น้องครับเป็นข้อมูลแนวทางเด่นของพ่อเกษตรวิสัยนะครับ เด่นของพ่อเกษตรวิสัยงวดนี้16ตุลาคม4กับ5เด้อพี่น้องเด้อ4กับ5พี่น้องครับพ่อเกษตรวิสัยนะครับ แล้วก็ถัดมาเป็น ของอาจารย์แอด 3K นะครับ อาจารย์แอด 3K เด่น7กับ6พี่น้องครับ เพิ่นจับคู่60 61 62 70 71แล้วก็72เนาะ แล้วก็3ตัว8 7 2 7 6 1 7 6 0นะครับ แล้วก็672นี่เด่นกว่าหมู่นะครับพี่น้องครับ672เด่นกว่าหมู่เด้อ สำหรับของอาจารย์แอด 3K เอาขอบพระคุณเด้อนะครับพี่น้องผู้อยู่นำกันตอนนี้เนาะไลฟ์สด ย่ำกำลังวนแรงวนง่ายคือว่านั่นล่ะ นะครับ สวัสดีคุณค่ำบูล่าหน้าผาย สวัสดีครับไอที่แดงผมติดตามมาตลอดเลยเด้อครับโอ้ยขอบพระคุณหลายๆเด้อนะครับ จากอำเภอจากคนอำเภอกุชินารายครับผมโอ้ครับนะครับกุชินาราย กาฬสินธุ์เนาะนะครับ หนุ่มกุชินาราย เจ้าลืมอ้ายแล้วหรือก้อนคำว่าสันนี้เนาะ สวัสดีเซียนปูนาเด้อนะครับ เซียนปูนานี่เพิ่นกับแบ่งปันมาแล้วพี่น้องนะครับ งวดที่ผ่านมาของเซียนปูนานี่เพิ่นจับ2ตัวของเซียนปูบางสะพานหน่อยเพิ่นเน้นให้นี่ก็78เด้นะครับ78ตรงๆนะครับสำหรับเซียนปูนานี่ก็ได้ เอาละกระทัดมานะครับพี่น้องครับ ข้อมูลแนวทางของอาจารย์วันท่า ข้างบนเพิ่น42 32 22นะครับ42 32กับ22เด้อพี่น้องเด้อ3ตัวนี้เพิ่นเอา4ใส่หลักร้อยนะครับ424 423และ422นะครับ แล้วก็ข้างล่างเพิ่นพี่น้องผม ข้างล่างก็3หางท่อนตัวนี้เนาะ ข้างล่างเพิ่นก็แข็งๆพี่น้องครับ3หาง36 63และ22โอ้นะครับก็ซ้ำว่า2หางท่อนนี้เนาะ36 63นี่36 63กับ22พี่น้องครับ36 63นี่กลับนำแต่ว่า22นี่บ่ได้กลับเนาะ ครับเพราะเพิ่นเป็นเลขเบิ้ลพี่น้องผมอันนี้คืออาจารย์วันท่าเด้อนะครับ เอาบัดทีนี้สิพาพี่น้องมา ปิดท้ายไลฟ์สดนี้กันที่ข้อมูลแนวทางเลขของปู่บุญมีล็อกข้ามเศียรพี่น้องผมนะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมากันนี่แล้วพี่น้องครับ978ตรงๆเด้อ นะครับ978พี่น้องผมปู่บุญมี ล็อกข้ามเศียร ปู่บุญมี16ตุลาคม2568พี่น้องครับ วิ่ง9 2และก็5เด้อพี่น้องเด้อนะครับวิ่ง9วิ่ง2วิ่ง5นะครับ ฐานสามเหลี่ยมเพิ่นทั้งใส่มือ4ตัวมี7มี4มี1มี8นะครับฐานสามเหลี่ยมทั้งขวามือ3ตัวมี0มี3มี6พี่น้องครับเด่น8กับ9เด้อนะครับเด่น8กับ9 2ตัวปูเพิ่นจับให้4หางเท่านั้นเด้พี่น้อง78 71 74 79นะครับโอ้78 71 74 79พี่น้องครับ แล้วก็3ตัว2หางพี่น้องผม019และ890นะครับ019กับ890เด้อ3ตัวนะครับ ข้อมูลแนวทาง ล็อกข้ามเศียรปู่บุญมี พี่น้องอยากสออยากถามเนาะอยากสนทนาธรรมกับหลวงปู่เพิ่นกันนั่นละนะครับมองสอมองถามก็ได้ที่แดงกับแปลไว้ให้อยู่เด้ นะครับหรือสิสอหลายกว่านั้นก็ นะครับโดยตรงเลยเด้อนะครับ กราบขอบพระคุณ หลวงปู่หลายๆเด้อนะครับเอื้อเฟื้อแบ่งปันให้ พี่น้องญาติโยม FC นะครับได้ เบิ่งได้ชมเนาะนะครับ วันนี้ก็ให้พาญาติพาโยม ได้มีโชคมีลาภอีกเด้อหลวงปู่ครับ กราบขอบพระคุณหลายๆนะครับ ครบถ้วนกระบวนความพี่น้องผมย้ำว่าเป็นการทำนายตัวเลขเด้อนะครับทายตัวเลขการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้น เพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน เข้ามาอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจ ซึ่งกันและกันในคลิปนี้เนาะนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าเลยนะพี่น้องผม สวัสดีครับ เบิ่งก่อนผู้ใดว่าจังใดแน่ คุณธัญรัตน์สวัสดีครับผมนะครับเพิ่นว่าสวัสดีที่แดงวสันคอยแซ่ให้แล้วเด้อครับโอ้ขอบคุณหลายๆนะครับคุณคำบูรานาผายเนาะ นะครับคุณพ่อประทีปยศมากเพิ่นว่าปูหน้าเล่าเขาดีมากเลยว่าซั่นแม่นครับนะครับ เพิ่นบ่แม่น6งวดติดละติเซียนปูนา เดี๋ยววันจันทร์ลุ้นกันต่อนะครับ สวัสดีคุณพรเกิดสิริเด้อสุขภาพแข็งแรงครับขอบพระคุณครับผมนะครับสวัสดีคุณวาสนาน้ำหอมเด้อ สวัสดีคุณไหมใจดีนะครับไทยมาทางเดียวกันครับ ปู่บางสะพาน UIO ครับผมเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับเลขตรงกันเนาะหลายสำนักหลายอาจารย์ นะครับคำนวณมาแล้วนี่ได้ตรงกันนี่ดีนะครับ สวัสดีคุณอำค่าบุญโตนะครับ เล่าเขาเป็นงวดที่11จ้าคุณประทีปแต่เป็นงวดที่6ที่ส่งให้ไอ้ลูกโอ้ครับผมป๊าดติโถ มาเป็นแต่เสียดายแท้สเดนะครับ สูตรนี้เพิ่นเข้ามาแล้ว11งวดเนาะนะครับแต่ว่าเพิ่งสิได้แบ่งปัน6งวด วันจันทร์รุ่นเด้อพี่น้องครับถ่าเด้อนะครับ เพิ่นแบ่งปันมากก็สิฟ้าวเว้าสู่กันฟังทันที ขอบคุณครับพี่น้องครับพี่แดงลงเด้อบัดเนี่ย